ทีละตอนทีละตอนเอาเรื่องโทรศัพท์ก่อนนะ ตอนนี้เรียบเรียงไม่ถูกละ เอาเรื่องโทรศัพท์ก่อนนะ จากนาแม่สาจากสวนยางแม่สาจากนาของยายสมควรมาที่บ้านกกอก ระยะทางประมาณ2กิโลนะคะ ระยะทางประมาณ2กิโลทันทีที่เกิดเรื่องนะคะ คือหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วแม่สามานั่งที่เถียงนากับยายนะคะแม่สามานั่งที่เถียงนากับยายโดยที่ไม่มีใครเห็นว่าเรานั่งกันอยู่กี่คนนะคะโดยที่ไม่มีใครเห็นว่าเรานั่งกันอยู่กี่คน อันนี้พูดไปตามข้อเท็จจริงเป็นเรื่องเล่าตามข้อเท็จจริงนะคะย้อนยุคย้อนอดีตกันนะคะอันนี้ไม่ใช่นิทานนะ และไม่มีผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องราวอันนี้นะคะไม่มีผู้หญิงคนนั้นไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องราวอันนี้นะเพราะฉะนั้นการโทรศัพท์นะคะการที่คุณโทรศัพท์มาเข้ามือถือของผู้หญิงคนนี้นะคะคุณจะไม่ได้เห็นภาพเลยว่า ผู้รับสายอยู่กับใครนะคุณจะไม่เห็นภาพเลยว่าคนที่รับสายอยู่กับใครเพราะฉะนั้นการที่คุณโทรเข้าเบอร์นี้แล้วเป็นเครื่องของฉันนะคะเป็นเครื่องของฉันฉันรับสายปุ๊บแล้วจะตะโกนไปเรียกใครเพื่อ คุณโทรเข้าไปมือถือของใคร นะโทรเข้าไปมือถือของใครตอนโทรเข้ามือถือของใครถ้าโทรเข้ามือถือของฉันนะฉันย่อมจะเป็นคนรับ นะฉันคือคนรับสายแล้วฉันจะตะโกนไปเรียกใครเพื่ออะไร แล้วตอนนั้นฉันนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นแม่ มันจะมีกระท่อมมุงหญ้าคามีกระท่อมเล็กๆมุงหญ้าคาแล้วนั่งกันอยู่สองคนคุยกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งอยู่สองคนโทรศัพท์ดังปั๊บรับอ้าวไม่ติด สัญญาณหายไปนะโทรอีกปั๊บรับ รู้เรื่องนะ รู้เรื่องแล้ว ตาลีตาเหลือกตกใจขนาดไหนคว้ามอไซค์แล้วกลับไปได้เลยกลับไปบ้านโดยที่ลืมเอาแม่ไปด้วยลืมเอายายไปด้วยไม่ได้ชวนยายไปด้วยเลยคว้ามอไซค์แล้วกลับไปเลยแล้วเห็นพ่อตัวเองอ่ะอยู่อีกใกล้ๆนะคะขี่มอไซค์จะเลี้ยวออกแล้วนะคะ เลี้ยวออกจากทางเข้าเถียงนาแล้ว ตะโกนบอกผู้ชายคนนั้นตะโกนบอกพ่อว่าพ่อ ชมพู่หาย แล้วก็เบิ้ลรถออกไปเลยบิดรถออกไปเลยเชื่อไหมคะว่าระยะทางประมาณ2กิโลเนี่ย ใช้เวลาไม่เกิน7นาทีถึงบ้าน นะ ทางจากนาเนี่ยมันไม่ใช่ทางลาดยางนะคะระยะทางจากนาไปที่บ้านกกอกมาที่บ้านเลขที่73หลังนี้เนี่ยฉันใช้เวลาประมาณ7นาทีถึงบ้าน บอกตำรวจว่าอย่างนี้ตำรวจเช็คได้ไหมคะเช็คได้เนื่องจากอะไรคะมันมีภาคต่อค่ะ เธอมาถึงบ้านแล้วเธอทำยังไง ตำรวจจะปล่อยให้เราเล่าเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คืออะไรคะ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองกับตำรวจว่าเราบริสุทธิ์นะคะ เราทำอะไรยังไงตั้งแต่ตื่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึงเข้านอนนะวันที่ 11 เราทำอะไรตั้งแต่ตื่นเราทำอะไรทำอะไรตำรวจจะปล่อยให้เราเล่าทุกคนค่ะตำรวจจะปล่อยให้เราเล่าเลย เราเล่าเรื่องราวของตัวเองนะไล่ไทม์ไลน์ของตัวเองไปจนหมดไทม์ไลน์ของใครมันเป็นยังไงไทม์ไลน์ของใครมันเป็นยังไงเดี๋ยวตำรวจเขาไปคัดแยกอะไรของเขาเองค่ะ เราเล่าแค่เรื่องของเรา เรารู้แค่เรื่องของเรามันมีเท่านี้นะการที่แม่สาจะรับสายโทรศัพท์แล้วต้นทางจะรู้ไหมคะว่าเราอยู่กับใครในเมื่อมันไม่ใช่วิดีโอคอลนะ คุณจะรู้ไหมว่าฉันนั่งอยู่กับใครนั่งอยู่ตรงไหนแล้วตะโกนไปไหน เพราะว่าที่โทรมาคือไม่ใช่วิดีโอคอลค่ะ มันเป็นไปไม่ได้จงเชื่อในความน่าจะเป็นแล้วจงเชื่อในหลักฐานนะ อันนี้ฉันบอกเลยนะ ฉันเชื่อในหลักฐาน ฉันเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปตามหลักการและเหตุผลหลักฐานพยานต่างๆนะ ไม่ได้เชื่อเพราะว่าหลอกตัวเองไม่ได้เชื่อเพราะว่าอคตินะ เชื่อไหมว่า2 กิโลเนี่ย ฉันใช้เวลาเท่านี้ พิสูจน์ได้จากอะไรคะ จากเรื่องราวที่ฉันเล่าให้ตำรวจฟัง พอฉันมาถึงบ้านปุ๊บ ฉันพบว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลขที่ 73 นี้เลย ฉันมองเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านไม่มีลูก ไม่มีสามีนะ ฉันยังไม่ได้ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ยังยืนค่อมอยู่ แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาอีกครั้งหนึ่งโทรหาสามี สั่งให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องถามอะไรทั้งสิ้นลูกหายนะ พอฉันโทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะบันทึกเวลาใช่ไหมคะนะ เราใช้โทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะบันทึกเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราเล่าให้ตำรวจฟัง มันมีความจริงอยู่ในนั้นค่ะ หญิงนะ มันมีความจริงอยู่ในนั้น แล้วโทรศัพท์เนี่ยนะ แล้วโทรศัพท์มันบันทึกเวลาเป็นเวลาสากลค่ะ บันทึกเวลาเป็นเวลาสากล มันจะไม่เหมือนนาฬิกาแบบนี้นะเธอนะ โทรศัพท์นะ เมื่อใดก็ตามที่เราเปิดแล้วมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ มันจะบันทึกเวลาเป็นเวลาสากล จะร้อยเครื่องพันเครื่องมันก็จะบันทึกเวลาเป็นอันเดียวกัน มันจะไม่เหมือนอันนี้นะคะ คุณจะมาบอกว่านาฬิกาไซโก้นาฬิกายี่ห้ออะไรเนี่ยนะ มันบันทึกเวลาว่าเป็นเวลานี้ ถ้าเทียบกับโทรศัพท์แล้วมันเชื่อถือไม่ได้ค่ะ คุณรู้ไหมว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ นะ ถ้าเธอไม่เข้าใจเธอก็เข้าใจซะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ไม่ได้ถูกใส่ร้ายค่ะหญิง ฟังไปตามหลักฐาน ฟังไปตามเหตุผลนะ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงที่มีหลักฐานอ้างอิงค่ะ นะ นอนจน ดิ้งไปจัดการมัน <laughs>
ไข่เจียว
ไอเจียวหยอกลูกอะ นะ เพราะฉะนั้น ทำไมเรื่องราวมันถึงเป็นแบบนี้ความน่าเชื่อถือของโทรศัพท์กับความน่าเชื่อถือของนาฬิกาอันนี้ที่เราเนี่ยนาฬิกาแบบนี้นะคะหรือว่านาฬิกาดิจิตอลนะ แค่ดึงปุ่มดึงปุ่มหมุน เพราะฉะนั้นการจะบอกว่านาฬิกามันบอกเวลาเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนี้เราใส่นาฬิกาแล้วมันบอกเวลาอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเทียบกันแล้วต่อให้มันมีความน่าเชื่อถือนะ แต่มันก็ต้องไปประกอบกับอื่นๆด้วยถ้าเทียบกับโทรศัพท์แล้ว นะอันนี้มีน้ำหนักกว่า อันนี้เธอฟังไว้นะ ฟังไว้นะ ถ้าเทียบกับโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มีน้ำหนักกว่าน่าเชื่อถือกว่า อันนี้จะน่าเชื่อถือก็ต่อเมื่อมันมีหลักฐานอื่นมาประกอบ นะมันมีหลักฐานอื่นมาประกอบ ถ้าเธอไม่รู้ก็รู้ไว้ ถ้าอยากหลอกตัวเองต่อไปก็หลอกค่ะถ้าอยากหลอกตัวเองต่อไปก็หลอกเลยตอนนี้ก็ มีอยู่มีกินแล้วน่าจะสังเกตนะคะคิดตามเลยนะหญิงนะตอนนี้มีอยู่มีกินสังเกตได้เลยนะถ้าคิดไม่ออกเอาโทรศัพท์มาเปิดเวลานะโทรศัพท์มีกี่เครื่องเอามาเปิดเวลาดูซิว่ามันจะตรงกันไหมนะมีหลายเครื่องดูซิว่ามันจะตรงกันไหมถ้าอยู่กับใครหลายๆคนมีโทรศัพท์10เครื่อง20เครื่องเอามาเปิดนะแล้วดูเวลาว่ามันตรงกันไหมฉันเชื่อว่าเธอตามไม่ทันตอนที่มีคนบรรยายอะไรต่างๆฉันเชื่อว่าเธอตามเรื่องไม่ทันนะ ต้องตั้งใจฟังมากๆนะต้องตั้งใจฟังมากๆถึงจะตามทันแล้วก็อย่าไปหลอกตัวเองต้องตั้งใจฟังอย่างอคติอย่าอคตินะอย่าอคติลองตั้งใจเป็นกลางขนาดฉันเป็นแม่ผู้ตายฉันยังตั้งใจเป็นกลางเพราะอะไรรู้ไหมฉันต้องการความยุติธรรมฉันต้องการตัวผู้ร้ายที่เป็นผู้ร้ายจริงๆเขาไม่ต้องการใส่ความใครนะ และทั้งหมดทั้งมวลฉันไม่ใช่ผู้ที่จะยัดเยียดให้ใครเป็นผู้ร้ายเชื่อตามหลักฐานเชื่อตามพยานที่มีเชื่อตามข้อเท็จจริงที่พยานแต่ละคนแต่ละคนเอามารวมกันณที่เดียวนะ แต่ละคนเอาสิ่งที่ตัวเองประสบพบเจอนะในส่วนสำคัญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวอันเนี้ย มารวมกันในจุดเดียวเพื่อที่จะบรรยายเป็นเรื่องราวเหมือนหนังเหมือนละคร นะต้องตั้งใจฟังเหมือนดูละครนี่แหละเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3นะ ต้องเรียบเรียงค่ะต้องเรียบเรียง เอาหมาน้อยไปแกง พี่น้ำฝนสวัสดีค่ะ <laughs> โธ่เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ก่อนที่จะต้ม ไม่ต้อง